ในใบลานนี่มันมีศิลปะวัฒนธรรมอยู่เยอะมาก มันมีบันทึกมันมีอักษรที่พูดมันมีเนื้อหาที่เกี่ยวถึงด้านคณิตศาสตร์ด้านสถาปัตยกรรมเนื้อหาเกี่ยวกับด้านการแพทย์ด้านการสาธารณสุขหรือแม้กระทั่ง ด้านประวัติศาสตร์ข้อมูลต่างๆนานา ภายหลังจาก มีการเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนขอบขันธสีมาจากพื้นที่ใบขวานเป็นพื้นที่ของล้านช้างกลายเป็นสยามเนี่ย ตัวสยามเองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2และการที่1และการที่2เป็นต้นมานะครับสยามก็ไม่ได้หักด้ามพลาคำว่าไม่ได้หักด้ามพลาไม่ได้ก็หมายความว่าไม่ได้ทำลายเสียทีเดียวสยามก็ค่อยๆผ่อนคลายด้วยการว่าเจ้าเมืองยังคงเป็นเจ้าเมืองเหมือนเดิมนะ ยังให้ระบบปกครองเหมือนเดิมคือมีเจ้าเมืองอุปฮาตราชบุตรราชวงศ์เหมือนเดิมแต่เจ้าเมืองอยู่ในฐานะการควบคุมของสยาม อันนี้เป็นแบบนั้น ฉะนั้นในยุคก่อนหน้านี้ก็จะมีการปกครองแบบนี้มีการแต่งตั้งบ้านเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3รัชกาลที่4มาจนถึงสมัยรัชกาลที่5และมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือการปฏิรูปใหม่ ในยุค 2450 ฉะนั้นความเป็นล้านช้างก็เริ่มมาลายหายไป เริ่มคลายออกไป เมื่อเข้าสู่ความเป็นชาติสยามเมื่อมีพรบการศึกษานั่นหมายถึงว่ามีพระบัญญัติหรือมีกฎหมายให้เรียน อักษรไทย ก็มีการยกเลิกการใช้อักษรไทยน้อยการใช้อักษรธรรมก็เริ่มมาลายหายไป ใบลงใบลานบ้านเราเคยมีเยอะก็ถูกเผาทิ้งตาม ข่าวลือบอกว่าถ้าใครเก็บใบลานไว้เดี๋ยวหลวงจะจับถ้าใครเก็บใบลานไว้จะติดคุกถ้าใครเก็บใบลานไว้เดี๋ยวจะมีเหตุ ราชภัยทั้งหลายมันก็เลยทำให้พระสงฆ์ต้องเผาใบลานทิ้งถ้าไม่เผาใบลานทิ้งก็เอาไปยัดใส่ในฐานชุกชีในพระอุโบสถทำให้ใบลานผุเปื่อย บางวัดเสียดายเอาใส่ในหีบแล้วก็เอาขึ้นไปซ่อนไว้บนเพดานพระอุโบสถผมยังเคยไปขนมาเลยยังมีนะครับที่อยู่พระอุโบสถ ในใบลานนี่มันมีศิลปะวัฒนธรรมอยู่เยอะมาก มันมีบันทึกมันมีอักษรที่พูดมันมีเนื้อหาที่เกี่ยวถึงด้านคณิตศาสตร์ด้านสถาปัตยกรรมเนื้อหาเกี่ยวกับด้านการแพทย์ด้านการสาธารณสุขหรือแม้กระทั่ง ด้านประวัติศาสตร์ข้อมูลต่างๆนานา เพราะว่าองค์ความรู้ในใบลานของบ้านเราเนี่ยยังเหลืออีกเยอะที่ไม่ได้มีการแปลออกมาจากอักษรโบราณมาเป็นอักษรปัจจุบันจากภาษาโบราณมาเป็นภาษาปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรายาเนี่ย เรามีการสำรวจไปเมื่อ 2529 2530 2531 2532 แล้วก็หาย แล้วก็ไม่มีการเอาตำรายานี้มาใช้งานนะครับ ปัจจุบันเราก็พยายามอยากที่จะให้ลูกหลานให้นักศึกษาหลายๆคนนี่เขาได้เห็นคุณค่า อย่างน้อยๆถึงแม้ว่าเขาจะแปลไม่ได้ แต่เขามองเห็นตัวอักษรเขาเหลียวดูว่าอ๋ออันนี้คืออักษรโบราณนะอันนี้คือใบลานนะเขาจะไม่ทำลาย ครับก็เป็นการยื้อชีวิตยื้อลมหายใจของใบลานได้อีกสักระยะหนึ่ง ในช่วงที่มันยังคงมองเห็นและจับต้องได้ แล้วก็องค์ความรู้ของบ้านเรามีอยู่เยอะแยะมากมายที่ยังอยู่ในนั้นอยู่ และหลายเรื่องก็มาลายหายไปด้วย ฉันก็พยายามเท่าที่จะทำได้นะครับ ด้วยเหตุนี้จึงมองว่าสองอักษรนี้สำคัญมากๆ แล้วก็ ควรที่จะได้รับการเรียนรู้ และอย่าลืมว่าอักษรไทยน้อยเป็นต้นเค้าของอักษรลาว ซึ่งมีความต่างด้วยอักษรอยู่แค่ 2-3 ตัวแค่นั้นซึ่งไม่เหมือนกัน แต่นอกนั้นก็จะเหมือนกับอักษรไทยน้อยทั้งหมดเลยเนี่ยครับผม แต่ว่าก่อนที่จะใช้ได้จะต้องผ่านกรรมวิธีก็คือเอาไปต้ม การต้มใบลานเนี่ยใบลานที่ใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นใบลานกลางแก่กลางอ่อน ใช้แก่เลยก็ไม่ได้ใช้อ่อนเลยก็ไม่ได้นะครับ พอเอาใบมาคือต้นหนึ่งเวลาตัดเอามาทำคัมภีร์เนี่ย ใบลานเหมือนใบตาลเนาะต้นหนึ่งเวลาตัดก้านมาเขาจะตัดให้ไม่เยอะนะครับ ประมาณ3ก้านถึง2 ถึง 3 ก้าน แล้วก็มาฉีกออกเสร็จปุ๊บมาม้วน กลมๆแล้วต้มใส่มะขามส้มครึ่งวัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาให้แห้งพอแห้งปุ๊บม้วนกลับด้านคราวนี้ม้วนกลับด้านแล้วต้มใส่มะขามส้มอีกครึ่งวัน เป็นต้ม1วันเต็มๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยคลี่ออกแล้วผึ่งในที่ร่มแล้วขัด เอาทรายหรือเอาผ้าขาวแหละขัดผิวหน้ามัน แล้วก็ผึ่งให้แห้ง ผึ่งต้องผึ่งในที่ร่มห้ามผึ่งแดดโดยเด็ดขาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาไม้อย่างเงี้ยครับนี่เอาไม้มาประกบพอประกบเสร็จปุ๊บค่อยเอามีดเจียนส่วนที่เกินไม้ออกแล้วก็มัดแบบนี้ไว้อย่างน้อยๆเดือนถึง2 เดือนเพื่อให้ใบลานมันตรง ถึงใช้ได้
อืม
ฉะนั้นก่อนที่จะได้ใบลานแต่ละใบนี่ยากมาก
ครับแล้วในส่วนจารึกที่อยู่นี่ครับเป็นภาษาอะไรครับ
เหล่านี้เป็นอักษรธรรมนะครับมีอักษรธรรมอักษรไทยน้อยอย่างนี้อักษรไทยน้อยครับ
แล้วเนื้อหาในอักษรตัวนี้คืออะไรครับอาจารย์
นี่ครับมีบอกอยู่ครับอันนี้อุลังคธาตุนะครับอุลังคธาตุอุลังคธาตุเซตนี้เป็นเซตที่เอาไปจัดแสดงในคราวจัดงานครบ1ปีการขึ้นทะเบียนอุลังคธาตุเป็นมรดกโลก ที่วัดพระธาตุ พนมนะครับเมื่อคราวเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เนื้อหาในใบลานมีอยู่เยอะแยะมากมายครับที่ถูกเอามาเขียน ใบลานเหล่านี้เราจะเห็นว่า มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้นลานแต่ละต้นก็ให้ขนาดของใบลานที่ไม่เท่ากัน อย่างเช่นอันนี้อุลังคธาตุก็เกี่ยวกับพระอุลังคธาตุอย่างเดียวนะครับ พวกตำราพวกสวดมนต์บทสู่ขวัญก็เจอ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แทนค่าน้ำนมนี่ส่วนมากแทนค่าน้ำนมก็คือพูดถึงเรื่องพระพุทธเจ้าที่ เมื่อครั้งที่พระองค์ เสด็จเข้าช่วงเข้าพรรษาพระองค์เสด็จขึ้นไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปหาพระพุทธมารดาเพื่อโปรดพุทธมารดาการโปรดพุทธมารดาครั้งนั้นนี่เขาบอกว่าเป็นการที่พระองค์ทรงไปแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเพื่อให้ พุทธมารดาท่านฟังเพื่อเป็นการทดแทนค่าน้ำนม เขาจึงเรียก เนื้อหาชุดนั้นว่าแทนค่าน้ำนม ส่วนมากแทนค่าน้ำนมทำไมเจอเยอะเนื่องจากว่า เราคนสมัยโบราณจะให้ลูกหลานบวชในช่วงพรรษา เวลาบวชเขาให้บวช3 เดือนเป็นอย่างน้อยพอบวชเสร็จปุ๊บสิ่งหนึ่งที่พระใหม่จะต้องเรียนคือเรียนอ่านเขียนใบลาน พออ่านพอเขียนได้เสร็จปุ๊บนี่ ก่อนที่จะลาสิกขาบทครบ3 เดือนนี่จะต้องจารเรื่องแทนค่าน้ำนม ไม่ใช่ว่าบวชแล้วแม่จะได้ขึ้นสวรรค์ทันทีบวชแล้วคุณจะต้องจารเรื่องนี้เอาไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อให้รู้ว่าพระพุทธเจ้าโปรดพุทธมารดาอย่างไง พระพุทธเจ้าได้ทดแทนพระคุณพระพุทธมารดาแบบไหนอย่างไรฉันก็ขอทดแทนพระคุณแม่โดยฉันนั้นอันนี้คือแนวคิดเป็นแบบนั้นครับฉะนั้นตำราเรื่องแทนค่าน้ำนมก็เลยค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีพวก มหาชาติ แล้วก็พวกอุลังคธาตุก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ